ข้าวกับน้ำก็มีประมาณส่ำนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ซุปเห็ดปวกนะครับนะ ครับเป็นจั่งใดครับ ฝีมือแม่บ้านผมเองเด้อครับเนี่ย เพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บครับ นะแล้วก็มี พะแนงหมูครับ พะแนงหมู กับข้าวสวยร้อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย ฝีมือแม่บ้านผมนี่บ่ตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดแซ่บ คุเทื่อครับ มื้อนี้เพิ่นก็มีงานกีฬาผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ อยู่โรงเรียนบ้านโนนสว่างครับนะ อยู่พื้นที่ รพสตของเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นก็ ทรงสีฟ้าวๆนะครับนะ กับข้าวกับน้ำก็เลยออกมาลักษณะตะมุตะมินะครับนะ แต่ถามว่าฝีมือเพิ่นตกบ่บ่ครับบ่ตกจักเทื่อครับ เฮ็ดแซ่บคือเก่าครับพี่น้องเอ้ยนะครับนะ นี่แหละครับผมก็ เอาคลิป มาให้พี่น้องชาวเลียวรับชมกันก็ ประมาณส่ำนี้แหละครับ พบพ้อกันใหม่นะครับเนาะ คลิปหน้าครับ ก็สิหาคลิปดีๆแบบนี้แหละครับ มานำเสนอให้พี่น้อง ได้รับชมกันคือเก่าคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเด้อ เพื่อที่จะไปกินข้าวงายก่อนครับ ภาษาภาคกลางเรียกว่าอาหารมื้อเช้า บ๊ายบายครับ